สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานระดับ100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากเราก็แชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต 2024 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 427 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวจาก Arkham นะ เป็นการรายงานว่ารัฐบาลเยอรมนีได้ส่งบิตคอยน์จำนวน 3,847 นะ ชุดสุดท้าย ส่งเรียบร้อยแล้วนะ ตลาดกลับมาเขียวนะ ก็ขายหมดแล้วจ้านะ ก็ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงๆว่ามีแรงกดดันจากหลายสิ่งนะหนึ่งในนั้นก็จะเป็น รัฐบาลเยอรมนีนะที่ถือบิตคอยน์ติดอันดับต้นๆของโลกได้เทขายอย่างต่อเนื่องนะ ทำให้ตลาดร่วงหนักพอสมควรตอนนี้กระเป๋าของรัฐบาลเยอรมนีเนี่ยได้เทบิตคอยน์จนเกลี้ยงแล้วนะ แต่ก็จะมีความกดดันอื่นๆ แต่ว่าตลาดก็กลับมาเขียวอีกครั้งนะเป็นการรายงานทำให้ทุกคนตื่นเต้นมากในวงการขายหมดแล้วนะ หลายคนก็บอกว่ารัฐบาลเยอรมนีขายหมูขายหมานะเขาว่ากันไปนะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะบิตคอยน์ของรัฐบาลเยอรมนีก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะก่อนหน้านี้ก็โดนเท 2-3 รอบนะ รัฐบาลเยอรมนีเทบิตคอยน์นะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ การละเมิดลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ถูกปิดแล้วนะทั้งนี้เริ่มตั้งแต่การเทขายช่วงเวลาที่ผ่านมาส่งกระทบต่อราคาคริปโตจนทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงหนักนะราคาที่ร่วงไปแตะ 53,400 นี่อาจจะส่งผลจากหลายๆการเทของ Mt.Gox ด้วยแล้วก็อื่นๆนะตอนนี้ราคานี้น่าจะ Mt.Gox ที่เท 47,000 นะ ดัชนีความกังวลของปรับแผนไปสู่ โซน กลัวสุดขีดนะท่ามกลางกระแสบิตคอยน์และเจ้าหนี้ของ Mt.Gox ด้วยนะแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกันแต่อย่างไรก็ตามนะความโล่งใจ ของมหากาพย์เรื่องนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะเพราะว่าจากการรายงานนะ ล่าสุดบน Arkham นะบน Twitter นะบอกว่า บิตคอยน์ชุดสุดท้ายของประเทศเยอรมนีนะได้ถูกโอนไปแล้วจำนวน 3,846 สุดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะก็ทำให้ สาวก FC นะหรือคริปโตนะก็รู้สึกโล่งใจนะจากการขายข่าว นี้นะจากการขายล็อตใหญ่นะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการข่าวที่ เยอรมันเทขายบิตคอยน์จนเกลี้ยงกระเป๋านะขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ เหมือนขุดคริปโตนะลงทะเบียนวันนี้นะ ลงทะเบียนรับ10 US DigiMiner Cloud Mining นะลงทะเบียนรับ10 US ในโปรนี้ไม่รู้จัดถึงเมื่อไหร่นะใครสนใจก็มาสมัครแล้วไปขุดซื้อกำลังขุดได้เวทเทคคริปโตอันดับ1เวทเทคคริปโตอันดับ2ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย